You can become a real human. Come to me, my son. I never bound you to the Grand Covenant like the other puppets because of Carlo's memories within you. I knew you had gone astray. Troublesome little puppet. Your freedom is not for you, but for Carlo. No father wants to resort to the lash. How dare you? You're just a puppet. Nothing more.
Oh, I forgot to introduce myself. I am Liza Lolicon Gaming.
The passion of those things is long gone, but I'm still reading those memories.
You're someone to help you out. Who knows? Maybe this is what real freedom feels like. Thank you, Carlo.
I will hold on as much as I can. Of course. I see you cry.
เอ้า
Were you going to destroy Carlo's heart?
แล้วเราก็มาถึงฉากจบแล้วว้า
I'm sorry. Son.
อืมแล้วตัวละครเราร้องไห้เหรอเมื่อกี้มันใส่หน้ากากอยู่ดิเวนเอ้ยเอามีไอเทมมานะ เอ้า อ๋อตัวที่อยู่โรงแรมปะ
It's so good to see you.
อืมโหแล้วเราอ่าฉากจบ
T'ai rencontré
ฉากจบกับหุ่นอีกแล้วเหรอวะ
simplement et tu n'as rien fait pour chercher à me plaire.
ก็คือเราเอาชีวิตคืนให้โซเฟียเหรอหรือแบบ
Je t'aime pourtant
ยังไงอ่ะเมื่อกี้เหมือนเรากระดิก
d'un amour ardent
เมื่อกี้เหมือนเรากระ กระตุกนิดนึงไม่รู้ ไม่รู้เราเอาชีวิตให้เลยหรือเปล่าหรือแค่แบ่งวะ
dont rien je le sens pourra me défaire. Tu seras toujours
ถ้าไม่ใส่หน้ากากเออเมื่อกี้ถ้าไม่ใส่หน้ากากนะจะรู้มากกว่าว่าหน้าเรามันแก่ขึ้นขนาดไหนเพราะว่าช่วงสุดท้ายผมมัน
amour. Je crois en toi
ผมมันขาวเพี้ยเลยอะไม่ใช่ขาวแบบ
comme au bonheur
ไม่ใช่ขาวแบบไอ้
suprême.
วัยกลางคนอะ
Je te fuis parfois, mais
ขาวแบบขาวแก่ไม่รู้ว่าหน้าเป็นยังไงบ้าง
je reviens quand même. C'est plus faux que moi. Je t'aime.
เสียใจนะ แต่อย่างน้อยเราก็จบในฉากจบอ้อมกอดไว้ผูของเราอีกแล้วมันเป็นมาตั้งแต่เอลเดนริงแล้วทำไมกันนะเออจริงๆถ้าไปเล่นบัตรบอลถ้าถ้าตอนนั้นผมตอบสู้กับไอ้สู้กับไอ้ลุงผมก็น่าจะฉากจบผมก็น่าจะฉากจบอยู่กับหุ่นเหมือนกันอืมชีวิตวนเวียนอยู่แต่กับหุ่น ก็จบละเดี๋ยว วันหน้าเราก็จะได้ไปเกมอื่นกันสักที อยากเห็นเกมอะไรกันก็ ว่ากันมาได้ <laughs> เออ โอ้เพลงเกาหลี ถ้าตอน ถ้าผมเล่นจบโดยแบบไม่รู้ว่าเป็นเกมค่ายเกาหลีผมก็น่าจะมาตกใจตรงนี้แหละ ว่ามันเป็นเกมค่ายเกาหลี ตรงเพลงเนี่ย เพราะมันมีเพลงหนึ่งอะเพลง Some Someday ปะหรือ Someone ไอ เป็นแผ่นอะเออมันเป็น เหมือนเหมือนเพลงจีนอะตอนนั้นผมก็เอ๊ะ ค่ายเกมเอเชียทำเหรอวะหรือ หรือใครเพราะว่าผมไม่เคยเห็นค่ายนี้มาก่อนโนวิทอะ นีโอวิทมัน ชื่อคุณเอาจริงๆแล้วชื่อคุณน่ะไม่เคยเห็นเกม ไม่เคยได้เล่นเกมเขาสักทีแต่พอมาเล่น Lies of P ผมว่า ผมรอเกมภาคต่อไปเออ มัน เออ เรียกเกมแบบ เกมแรกที่เขาทำ แนว Souls-like ป่ะเออถ้าเป็นเกมแรกที่เขาทำแนว Souls-like คือออกมาขนาดนี้คือโคตรเท่ อยากเห็นเกมภาคต่อไป เอ ไอ Lab เอ ไอ Lab คือยังไงวะ แล้วก็มีหลายๆอย่างนะที่เราเห็นแบบมัน เรียกว่าอะไรวะ เออมันเป็นระบบที่เหมือนคนเล่นเกม Souls-like จากไอ้ FromSoftware เขาเอามาเปลี่ยนว่าเอ้ยตรงเนี้ยจริงๆแล้วมัน ถ้าทำให้มัน อ่าเก็บเก็บ soul หน้าห้องบอสอ่ะ <laughs> มันน่าจะง่ายกว่าเอออันนี้ผมบอกว่าเอ้ยดีดีจริงเก็บ soul หน้าห้องบอสเนี่ย เพราะว่าเข้าไปในห้องบอสอ่ะเก็บ soul ขึ้นมายังไงก็ต้องตายอีกรอบนึงถ้าจะตาย ถ้าไม่ชนะนะ แล้วมันก็ภาวะพะวงด้วยพอเวลาเข้าไปในห้องบอสแล้วเก็บ soul เออ พอมาเก็บหน้าห้องบอสแล้วแบบดีขึ้นเยอะ แต่บทลงโทษเรื่องทำ soul ตกนี่อาจจะน้อยไปนิดนึง หนานจิน ซูเปอร์แอนิเมชันดีไซน์ เฉาโฉ เฉาหยาง น่าจะ เอ Voice cast งานงานภาคก็ดีจริงๆงานภาคผมว่าก็ดี โอ้โห เออนะ อันนี้คือ นั่งรอดูแบบ end credit อะว่า ตัวละครภาคต่อไปมันจะเป็น ตำนานเรื่องอะไร External Development Support Music อืม เออ ที่เห็นเห็นมานี่ไม่มีชื่อญี่ปุ่นนะ เออ เขาน่าจะ ทีมงาน ทีมงานไต้หวันกับเกาหลีปะ เห็นชื่อมันมีชื่อจีนด้วย หรือผมแค่ไม่เคยได้ยินชื่อคนเกาหลีแบบจริงๆจังๆวะ ชื่อมัน งั้นก็ต่อกับ ข้อคิดที่ว่านะ ข้อคิดที่ว่า live stream เมื่อวาน <laughs> ข้อคิดที่ได้จากเกมนี้นั่นก็คือ ไม่ว่าจะไปเกมไหน คุณก็จะได้เจอกับ waifu หุ่น ทำมันซะถ้ามันจำเป็น แล้ว แล้วกูส่องมาทั้งเกม มันเป็นถุงน่อง ไปไปมามามันกลายเป็นขาหุ่นกระบอกได้ไงวะ Phoenix Games Phoenix Games ไหนวะ อันนี้ถ้าผมกด skip นี่คือมันหลุด end credit มาช่างมันแล้วกัน เออ เรามานั่งคุยกันนิดนึงนะ ก็ได้เห็นหลายๆอย่างแหละ และก็งงหลายๆอย่าง เพราะว่าผมไม่อ่าน อย่างที่เห็นแหละว่าเกมมัน เกมมันตรงนะ จริงๆแล้วอ่ะ คือ มันไม่ถึงขั้นต้องแบบไปทำ side quest อะไรเยอะแยะ เพื่อที่จะตีความว่าเนื้อเรื่องเป็นอะไรอ่ะ คือเล่นไปตรงๆอ่ะ อุ้ย Samsung Electronics เอช ที อาร์ Plus Technology คือมันตรงๆตรงที่ว่าเรา เราสามารถเดินเนื้อเรื่องแล้วเข้าใจได้ว่า เอ้ย สรุปเจเปโต้มันดีหรือไม่ดีอ่ะ เห็นไหม คือผมไม่ได้ไปเล่นแยกอะไรอ่ะ คือมันก็มีคนตั้งข้อสงสัย กันหลายคนอ่ะ เอ็น พี ซี อ่ะนะ ว่าเจเปโต้มันดีหรือไม่ดี นั่นแหละ จนออกมาสุดท้ายเนี่ยแหละ ก็คือเจเปโต้มันอาจจะดีแต่ เออ นั่นแหละ มันดีแหละมั้ง เอ้ยมันใช่มันใช่อะไรวะมันใช้ Dual Shock ได้ด้วยวะลูกนี้น่าจะซื้อจอย พี ห้า มาเล่น เออมันไม่มีดีไวซ์เหมือนเดิมนี่มามันก็ทำไม่ได้วินี่ end credit มา แล้ว
I have a final report on the Krat experiment.
You certainly took your time, Paracelsus. Your findings?
I think we have a new brother. A new type of humanity, so to speak.
There are many forms of eternal life.
It's intriguing and worth further observation.
Noted. And we'll have to get his arm back anyway.
I'm counting on it. Expect another report at the next meeting. Paracelsus returning. Ah, and when I return, I will find her. For sure. Another key of ours. Dorothy.
โดโรธีอ่ะโดโรธีไหนอ่ะ กระโปรงแดง โดโรธีไหนวะ ผม ผมน่าจะไม่รู้จักเลยดิ เออ พินอคกิโอนี่ก็ โตมานะกว่าจะรู้จักแต่ก็เคยเห็นตอนเด็กๆแต่โดโรธีโดโรธีไหนวะ If you start next play now want continue do you want to with continue โอเค โอเคไง Do you wish to continue ก็คือเริ่มเริ่มต่ออ่ะฮะ หมายถึงกลับไปใช้ของก่อนนะเออจะได้กลับไปใช้ของก่อน Honor of the
Can you hear me?
อ้าว ชิบหายกดผิด for sure เลย น่าจะกดผิด
Geppetto's puppet. We need your help.
เออ อะไรที่ทำให้เราเกิดขึ้นบน อ่า reset P organ อ่า reset นะ
Ah, there you are. I've been looking all over for you.
เอออะไรที่ทำให้เรามานั่งอยู่บนโบกี้รถไฟวะ สงสัย แล้วก็เจม เจม
I see they caught Jiminy too.
เออเจมิ นี่
My name Jiminy, please escort him to the hotel.
เออ ทำไมเจมินี่มันไอ้นั่นวะ มันไม่ค่อยคุยกับผมอะ หรือเป็น เพราะ
Let's get you out of there. Find something that might help.
หรือเป็นเพราะสโปเก้นวะ ไอเกมนั้นอะที่คนบ่นว่าไอ้เหี้ยเพื่อนร่วมทางพูดเยอะ เอออะไรเป็นอย่างนั้นก็ได้ งั้นก็ บ๊ายบายแล้วฮะ หลังจากที่เล่นเกมนี้กันมานาน ในที่สุดเราก็ได้จากกันไปละ ไปเกมอื่น จริง เพราะฉะนั้น บ๊ายบายฮะ รักโคน ขอบคุณมากครับ